สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องอินเตอร์กับน้องอาร์ตี้นะคะ ก็มา Central World ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยมา Central World นะคะ เพื่อที่จะไป Pop Mart โดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราสองคนเข้า Pop Mart เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ต่อคิวเลยใช่ไหม
หลังจากที่เราต่อคิวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วค่ะ บอกเลยว่ามีของน่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะ น้องเตยเนี่ยอยากจะได้ทุกอย่างเลย แล้วข้างใน Pop Mart นะคะ เขาก็ยังมีน้อง Space Molly ตั้งอยู่ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ สามารถถ่ายรูปได้เลย และบอกเลยนะคะว่าของใน Pop Mart เนี่ยโซเอากันไปเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน ตอนนี้นะคะใน Pop Mart เนี่ยก็คือคนแน่นมากเลยค่ะ คนเนี่ยยังเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
ตอนนี้ผมก็ได้กล่องหนึ่งแล้วนะครับ เย้
ส่วนพี่อินเตอร์ก็ขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะคะ
กำลังหาราศีตัวเอง นี่ไงกำลังหาให้อยู่แป๊บนึง น่าจะแอรี่นี้
เลือกไปเลือกมานะคะ ถูกใจหลายกล่องมากๆเลย แต่สุดท้ายนะคะก็ได้ 3 บล็อกนี้มาค่ะ เดี๋ยวทุกคนรอดูน้องอินเตอร์ unbox ให้ดูนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ